เอาเลยครับวันนี้เรากลับมาต่อกันเลยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้เราจะมาลุยกันที่ด่านที่ห้านะจ๊ะโอเคหลังจากที่เออเราผ่านด่านที่สี่มาแล้ววันนี้เราจะมาลุยด่านห้ากันต่อไปเลย let's go เข้าเลยถึงด่านห้าแล้วทุกคนมาห้า let's go อันนี้คืออะไรอะตารางคะแนนเหรออ๋อคนที่ไวที่สุดซึ่งไม่น่าใช่เราเตรียมตัวทุกคนสาม สอง หนึ่ง let's go let's go อีกรอบหนึ่งอืมไปสิเพื่อน นี่โอเคโอ้ยด่านห้านี่ก็จะยากขึ้นไหมนะโอ้ยยากขึ้นทุกด่านนั่นแหละมีนเน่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 โอ้ยเฮ้ยมันโดดเกินไปนะโอ้ยชึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคทุกคนผมไม่ได้ล้อเล่นนะเว้ย เมา อืมอืมอืมโดดไปครับโอเค ปึ๊บโอ้ยรู้สึกแหลกๆไหมทุกคนรู้สึกแหลกๆอืมโอเค easy เราจะผ่านด่านนี้ไปด้วยกัน รู้สึกว่ามันจะนานขึ้นนะ เพิ่งได้สองเปอร์เซ็นต์เอง พูดภาษาอะไรพูดภาษาอะไร เงี้ยโดดไปเออปึ๊บโอเคถึงถึงโอเคอืมโดดโดดเฮ้ยมันมีต่อยขึ้นมาข้างบนด้วยวะ โดดไปโอ้ยไม่ได้ล้อเล่นนะ ปึ๊บอืมอืมอืม โอ้ ทำไมอ่ะต้องโดดตรงกลางเหรอ ฮะไม่เข้าใจ ต้องโดดตรงกลางใช่ไหมได้ตรงกลางก็ไม่บอกโอ้ตรงกลางก็ไม่บอกโดดตรงกลางให้เลยไปโอเค easy บินนึกว่าจะบินไง นึกว่ามันจะบินให้เออปึ๊บปึ๊บโอเคไปต่อสบาย อุ้ยโอ้โหซอกแค่นี้ก็ยังตก ซอกแค่นี้ก็ยังตกเหนื่อยใจว่ะ ปึ๊บปึ๊บโอเคสบายทุกคนไปลุยโอเค let's go สวยเฮ้ยกำแพงแม่งก็สีแดงอีก นี่นี่โอเคเฮ้ยอย่าโดนกำแพงดิเออ โอ้ยยาวๆทุกคนวันนี้ผมว่า น่าจะยาก เอ๊บโอเคสบาย สบาย สบายสบายโอเค ลุยกันต่อฮะอืมเอามาอีกทีนึงอืมดึง อืมโอเค สบายอึ๊บ คนเห็นอะไรไหม ตอนนี้เนี่ย เล่นมานานแล้วนะแต่เพิ่งได้สิบห้าเปอร์เซ็นต์อืมโหเปอร์เซ็นต์ละด่านเลยเหรอ โอ้ยากเกินอันเนี้ยเปอร์เซ็นต์ละด่านนะทุกคน ปึ๊บผมต้องผ่านหนึ่งร้อยด่านปะเนี่ยโอ้ยตกอีกแล้วเหนื่อยอะ เหนื่อยอะกับการเล่นด่านเนี่ยอ๊บ อ๊บโอเคเราจะรีบไปทุกคนเราจะรีบไปเราจะไม่มัวช้าอ๊บอ๊บ อ๊บโอเค อืมอืมนั่นนั่นนั่น อืมนั่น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  นั่นนั่น โอ้ย หนีหนีโอเค โหดูดูดูมัน มันทำให้มันตกพอดีเป๊ะอะโอ้โหเป็นคนสร้าง เร็วมาก แกทำให้ฉันตกพอดีเป๊ะๆดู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 เนี่ยเห็นไหมไอ้แหมจะหลอกเรา ทางนี้เลยครับทางจะไปทางลัดก็ไม่ได้เนาะ ทางลัดหน่อยโอ้ย โอเค ทางปกติก็ได้ปะ อืมเด้งออกมาได้เออปึ๊บนี่ ทางปกติผ่านนานแล้วเออ เมียว ปึ๊บโอเคสบายสบายครับโดดตึง easy โอ้โอ้โอ้ว้าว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 โอ้ย ปึ๊บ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 โอ้ยต้องโดดไปเลยเหรอวะ ห้ามห้ามแบบห้ามช้าทุกคนครับโอเคเอ๊บโอ้ มันไม่ถึง อะไรมันจะยากขนาดนี้ฮะอึ๊บอึ๊บโอเค easy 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 ไปโอเค โอ้ยอึ๊บโอเคอึ๊บอื้อหืออื้อหือยากอึ๊บ อึ๊บ โอ้ย เหนื่อยชิบหายเล่นอะไรวะเนี่ย อึ๊บ อืมโดดไปโอเค โดดโดดเอียงมันเนี่ยเฮ้ยว่าแล้วโดดเอียงโอ้โหแล้วเริ่มโคตรไกล ก็เริ่มไกลเกินอึ๊บ ดึงโอเคสบายสบายโอเค easy โอเคโอ้ยเหนื่อย อืมอืมมันมัน ผมไม่ได้ล้อเล่นนะเว้ยทุกคนผมไม่ได้พยายามจะแบบจะจะตายนะ มันตายเอง หนี หนีหนีหนี อืมมาแล้วจ้ะ เฮ้ยเลเวลต่อไป up แล้วทุกคนยังไม่ทันจะผ่านเลย up แล้วโอเค โอ้ยโอ้ยแหลกอะโอ้โหเมื่อกี้แหลกอะเมื่อกี้ไม่แหลกนะ เมื่อกี้ไม่แหลกนะชนะแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคปึ๊บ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 โอเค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  ปึ๊บโอเคสักทางหนึ่งสักทางหนึ่งดึงโอเค let's go ไปแล้วครับไปแล้วครับหกนาทีแล้วเพิ่งได้สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ขอบคุณ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยไม่ได้ล้อเล่นนะเว้ยดูดิ ไม่ได้ล้อเล่นนะทุกคนนี่แค่ด่านห้านะเว้ยจำไว้ โอ้โหแล้วแม่งตกที่เดิม หัวร้อน นี่ด่านห้านะเว้ยทุกคนนี่ด่านห้าจำไว้ทุกคนนี่ด่านห้า ถ้าด่านสิบเป็นไงวะเนี่ยไม่หัวร้อนตายห่าเหรอ ผมว่าผมต้องใช้สมาธิในการเล่นขั้นสูงโอ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันผ่านได้ไงวะ ไอ้นั่นแม่งโดดไปเลยตรงกลางอ่ะ เอาโดดตรงกลางมั้ง อึ๊บอึ๊บโอเคอึ๊บ โอเคโดดแม่งตรงกลางอะไรไม่ต้องโดดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรอก อืมนั่นนั่น เหนื่อยอ่ะทุกคนว่าผมเหนื่อยไหม ผมก็เหนื่อยเป็นนะอึ๊บ โอเค ไอ้เฮ้ยมันจะทำเหนื่อยโว้ยเหนื่อยโว้ยเหนื่อยโว้ยอึ๊บ มันจะทำให้เราตกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม มันจะทำให้เราตกไว้ทุกคนแบบว่าถ้าเด้งมาเด้งเด้งพอดีเป๊ะๆอ่ะ ผมไม่ได้ โอ้ถอยหลังก็ตก เดินหน้าก็ตก ให้ตายเหอะโรบคลิปนี้น่าจะชั่วโมงหนึ่งได้ โอเค โดด โดด โอ้ย ไม่ไหวแล้วนะเว้ย หัวร้อนแล้วนะ จะยังไงกันแน่ ฮะ เออ โอ้ย โอ้โห ดู ดูมัน หัวร้อนแล้วนะอืม เออ มันมีปาดข้างหน้า ไหน ปาดย่าง โอเค ปาดไป นี่นั่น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 โอเค โอ้ย เหนื่อยชิบหาย เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่โคตรทรมานชีวิต ปึ๊บ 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 โอ้ย เหนื่อยอ่ะ ทำไมต้องมาเล่นอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะ ทรมานอ่ะ ทรมานชีวิตอ่ะ เข้าใจปะอย่าอย่าชกเออ ทรมานชีวิต ทรมานชีวิตมากเลยอ่ะทุกคน อันนี้โดดไปเลย ไม่ต้องเลี้ยว โอเค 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 อ่ะ อ่ะ ว้าว โอเค let's go ไม่ได้ล้อเล่นนะเว้ย ดูดิเนี่ย โอ้ย เหนื่อยใจ เหนื่อยใจจริงจริงนะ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  ปึ๊บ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 โอเคปึ๊บโอเค โอ้เบรกมั้งได้ไหม จักรยานเนี่ย โอ้ยเหนื่อยวะเหนื่อยโอเค ปึ๊บโอเคปึ๊บโอเค ปึ๊บโอเคเหนื่อยชิบหาย สร้างด่านง่ายๆเป็นไหมอืมเดี๋ยวไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวขวา เดี๋ยวซ้าย โอเคโอ้ยเหนื่อยเว้ยโอ้ ให้ตายเหอะโรบินให้ตายเหอะ ให้ตายเหอะ โอ้ จะร้องไห้แล้วทุกคน ด่านบ้าด่านบอแล้วนะไปละจ้า ไปละจู้ หมีนี่ โดดว่าแล้วต้องโดดซ้ายขวา โดดไปทางซ้าย โดดไปทางขวา เออมันโดดได้มากมั้ง ปึ๊บ โอ้ย อะไรครับเนี่ย โดดไป โดดไป โอ้ยเหนื่อยวะเหนื่อยวะ เหนื่อยวะโอเคโอ้โห เหนื่อยวะทุกคน ทุกคนเคยเข้าใจคำว่าเหนื่อยไหมฮะ ฮะ โอเค โดด โอ้โห เหนื่อยเว้ยโอ้โหอะไรวะ ไม่ไหวแล้วอ่ะทุกคน <laughs> อย่า โอ้ยบอกเลยว่า เกมสำหรับเด็กเก้าขวบที่เด็กเก้าขวบเล่นไม่ได้พูดเลย เด็กเก้าขวบเล่นไม่ได้บอกเลย หัวร้อนชิบหายอึ๊บอึ๊บอึ๊บ เออเออเออโอเคโอ้โห ใช้ moonwalk ก็เดินหลบมาได้ไงวะ ปึ๊บโอเคโอเคห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับตรงนี้นี่เออฮะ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  โดดไงอ่ะ บ้าปะเนี่ยแกก็บ้าเกินให้เราโดดไงอ่ะโอ้โหปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยเฮ้ยผ่านได้ไงวะ งั้น โอเคไม่ถึงหรอกว่าแล้ว มันต้องโดดแบบต้องโดดขึ้นอ่ะต้องโดดข้ามอ่ะดึงนี่ไงโดดโอเค ถึงแล้ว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 โอ้โอ้โอ้ทุกคนว่า ทุกคนว่าผมเหนื่อยไหม ผมก็เหนื่อยเป็นนะทุกคน มีชีวิตมีหัวใจ เป็นของตัวเอง อะไรที่มันทรมานโอ้อะไรที่มันทรมานนะ เราจะเล่นไปทำไมวะหืมอะไรที่มันเหนื่อยอ่ะ เราแค่เลิกเล่นมันแว่ทุกคน อันนี้ challenge อะไรอ่ะ challenge ให้ challenge ให้ให้ผ่านสิบห้าด่านหรอ ยอมแพ้วันนี้เลยได้ปะ ผ่านสิบห้าด่านอ่ะหืม ใครมันจะไปผ่านวะหืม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  ไปครับโดด ห้าเปอร์เซ็นต์ โคตรเหนื่อยโดดไป โดดไปโอเคโดด โดดโดดโอ้โหมันมันลื่นน่ะ มันไม่โดดให้ผมอ่ะอึ๊บ โดดไปโอเค โดดโอเคโดด โอ้ยโดดไป โดดไปโอเคโดดไปอืมแอนโอเค easy สบายปึ๊บ มีอะไรไหมไม่มี มี โอเค ขนาดปลายจักรยานยังโดนอ่ะขอบคุณนะไม่น่าได้แล้วทุกคนเราขับช้าไปได้แล้วต้องเลี้ยวขวา เออถ้าเรามาเร็วๆเราตรงกลางได้ไปไปดู แบบเนี้ยตรงกลางได้อืมไหนไงล่ะไงล่ะอืมโอเคชะลอชะลอ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคปึ๊บโอเคปึ๊บโอเคเฮ้ยซ่าเฮ้ยซ่า เฮ้ยซ่าเฮ้ย เฮ้ยซ่าเฮ้ยซ่าเฮ้ยซ่าโอเคภาษาอะไรวะนา โอเคสบายครับ สบายครับแซงทุกคนแซงทุกคนเฮ้ยเกือบ แซงทุกคนสับลงมาแล้วไป สับลงมา เฮ้ย ตายซะ เหนื่อยเว้ยเหนื่อยเว้ย ฮึบ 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 ฮึบโอเค โอ้ย เหนื่อยเว้ยอืมโอเคฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ย เหนื่อยอ่ะเคยแบบทุกคนเคยเหนื่อยอะไรแบบในชีวิตแบบนี้ไหม ไอการเล่นเกมนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ที่เหนื่อยมากๆเออเห็นผมทรมานแบบนี้แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ทุกคนนะกด subscribe ไปใจกันด้วยดูโหดูนี่มันแซงไป โอ้ย กดไลค์คนละหนึ่งไลค์กด sub คนละหนึ่ง sub เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ให้ผมได้มีกำลังใจในการทำเกมแบบนี้เนี่ยฮะ มันทรมานรู้ไหม ไปดีกว่าหมี แนว ไปปิดรอบนี้เราจะต้องผ่านให้ได้ทุกคนปุ๊บ ปุ๊บโอ้โหโหโห เหนื่อยเว้ยเหนื่อยเว้ยไม่เคยเหนื่อยเลยที่สุดเลยในชีวิตเลยเว้ย เฮ้ยทรมานอ่ะมันทรมานจิตใจอ่ะ ไม่ได้เหนื่อยหรอกแต่มันทรมานฮึบโอเค ไปสี่แล้วใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดโอเคความทรมานนี้ ทุกอย่างแม่งสร้างมาพอดีเป๊ะๆความทรมานนี้จะหมดไปทุกคน โอเคโอ้ ดีนะจักรยานยังเหนียว ไม่ลื่นกูเพิ่งพูดไปว่าไม่ลื่น หมีโอ้แหลกอีกปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค เออ ว่าแล้วว่าแล้ว โดดไปปึ๊บ โดดโอเคโดดโอเคโดดดึงบินโอเค โดดนี่รู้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 อืม อืม อืม เมื่อไรนะฉันจะจบ เมื่อไรนะฉันจะจบ ปึ๊บโอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเส้นชัยอยู่หน้าทุกคนเห็นไหมโอ้ อิสระของเราอยู่ข้างหน้าที่ไม่ใช่ตรงนี้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย สิบแปดนาทีแล้วโอ้โหคลิปนี้น่าจะประมาณสิบห้านาทีได้ ปกตินี่โรบอกไม่ไม่ไม่เคยเกินสิบห้า โอ้ยแค่ขับจักรยานให้มันเลยเข้าไปนี่มันยากไหมเนี่ยฮะหืม มันยากตรงไหนเนี่ยให้ให้ขับให้ไหมหืม หืมโอเคโดดโอเค โดดโอเค มันยากตรงไหนนะฮะมีคนตามหลังเรามาต้องรีบหนี อืมโอ้ยมีคนหนีเราแล้วอืม ว่าแล้ว เหนียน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 เป็นไงล่ะครับ ใหญ่พี่เอาจริงครับน้องๆเหนื่อยอ่ะใหญ่พี่เอาจริงครับน้องๆอืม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 เหนียนเหนียนเหนียนนี่เป็นไงแล้วช็อตนี้ไปเลยช็อตนี้ไปเลยครับช็อตนี้เร็วเร็วเร็วเราช้ามากพอแล้วอืมอืมอืมแล้วที่สุดเราถึงแล้วทุกคนเส้นชัยเย้า โอ้ เหนื่อยมากมากเหนื่อยมากๆเหนื่อยมากๆทุกคน โอ้ยทำไปสิบเก้านาทีโอ้โห เหนื่อยชิบหายโอเคด่านห้าผ่านไปด่านหกเปิดแล้วทุกคนหกหกหก แล้วมีทั้งหมดกี่ด่านเนี่ยสิบห้าด่านโอ้โห น่าจะตายก่อนหมดทุกคนโอเคเหนื่อยไม่ไหวโอเคทุกคน สำหรับโรบอกจักรยานด่านที่ห้าด่านนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยทุกคน โอ้ยชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปใจกันด้วยนะจ๊ะกดให้หน่อยเถอะโคตรจะเหนื่อยโคตรจะลำบากโอเคจากนี้ทุกคนฝันดีพิกาตูดเจอกันใหม่ด่านหน้าหรือไม่ก็เกมหน้าจะเป็นเกมอะไรต่อไปไปรับชมนะบ๊ายบายจุ๊บๆอืม